สวัสดีครับพบกับ DB TOYS MODEL อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมารีวิวงานจับฉลาก เก่าๆนะครับอาจจะเป็นโบลี่นะครับผม เดี๋ยวงานชุดไหนเดี๋ยวผมจะลงภาพไว้นะครับผมเพราะว่านี่มันค่อนข้างนานแล้ว อ่านี่มันชื่องานเขานะครับ The twenty Film น่าจะประมาณว่าครบรอบ ยี่สิบ ปีหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ อ่า ก็ค่าย King Cluster นะครับส่วนมากค่ายนี้จะ ปั้นโบลี่ออกมาเยอะนะครับตรงนี้เป็นรางวัล A กล่องค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ย ด้านในเป็นอย่างนี้ครับ ด้านข้างครับ ด้านหลัง ข้างหนึ่ง นี่ด้านบนนะครับผมเป็นหูหิ้วเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมได้มาตั้งนานแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับผม พอแกะกล่องเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะมาเป็น ท่อนเดียวเลย อ่าอยู่ในกล่องพลาสติกแล้วก็ กับก้อนน้ำแข็งนะครับผมแยกมาให้ โอเค โอ้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโบลี่ตัวแรกหรือเปล่านะครับที่ทำออกมาตัวใหญ่นะ อ่าเพราะมันนานได้เหมือนกันผมก็เพิ่งเข้าวงการด้วย มาในชุดของภาคดราก้อนบอลซุปเปอร์นะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ดราก้อนบอลเดอะมูฟวี่ภาคซุปเปอร์ครับตัวนี้ ที่มันไปเอาหูของบาร์ที่เป็นสัตว์อสูรของดาวคาวมาทำในกระโปรงครับตัวนี้ มาในท่า ปล่อยพลังนะครับ ปล่อยพลังหนึ่งห้าบาท <laughs> นี่ ก็จะมี แผลเป็นนะครับตามหน้าอกหน้าอก แล้วก็ไล่สีเข้มตามร่องเหมือนเดิม อันนี้มีอะไรบ้างนี่ก็เป็นกระโปรง ที่ทำจากหูของสัตว์อสูร นี่ แล้วก็ตาก็ขาวเหมือนเดิม ส่วนกล้ามก็บิ๊กบึ้มตามสไตล์โบลี่นะครับ ลองถอดน้ำแข็งก็กินได้ไหม ยืนได้นะครับตัวนี้ อ่า ลุกด้านหลังแล้วครับ งานชุดเก่านี่ถ้าเทียบกับงาน ชุด Back to the Film นี่กล้ามเนื้อมันคนละแบบกันเลยนะครับอันนี้มันจะดูเหมือนการ์ตูนมากกว่า แต่ Back to the Film คือจะดูโหดไปเลย ถือว่าปั้นกล้ามออกมาสวยอยู่นะครับ ซิปผงซิกแพคก็ลงไฮไลท์สวยอยู่แต่ตรงนี้เหมือนจะเห็น เป็นรอยต่ออะไรสักอย่าง มันตำหนิเลย เห็นไหมครับเห็นไหมนี่นี่ เนี่ยตรงปีกมันนะครับ โอเค เรามาวัดส่วนสูงกัน น่าจะสามสิบ สอง ตัวนี้จากพื้นถึงปลายผมนะครับ สามสิบสี่เซนนะครับ ชุดนี้เหมือนกับว่ารางวัล last one จะเป็นตัวนี้นะครับเหมือนกัน จะทำออกมาเป็นตัวนี้แต่ว่าสีกระโปรงจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้สีเขาจะดูด้านๆนะครับกระโปรงกระโปรงอะไรเงี้ย ไม่ได้มีการไฮไลท์อะไรมาก แต่ถ้าเป็น last one ตรงนี้จะเป็นสีเมทัลลิกนะครับ จะแววแววเงาเงา อ่า last one ผมยังไม่มีนะครับมันมีแค่ตัวนี้ ว่าจะหา last one มาเก็บอยู่แล้วก็ขายตัวนี้แทน ข้อต่อมันเห็นชัดไปนิดนึง ช่วงไหล่กับแขนเห็นไหมครับ แต่ว่ามันก็ มองข้ามได้เพราะว่ามันอารมณ์เหมือนกับเป็นกล้ามเนื้อคนละมัดกันนะมาต่อกันโอเคมองข้ามได้ นะครับ รอยต่อนี้ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับตัวนี้น่าจะโล นิดนิด หนึ่งพันสามร้อยกรัมนะครับโลกับสามขีดนะครับตัวนี้ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ไม่น่าหายากครับตอนนี้ก็ยังพอมีขายอยู่ในกลุ่มนะครับ อ่า ถ้าใครชอบก็ไว้ไปเลือกซื้อเลือกหาก็ได้นะครับผม โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ